โอ้โห มันผ่านไปถึงไหนแล้วพ่อคุณเลย เอาแก้วกู
มัน
มันสวนกันเลยสิ ไอ้เดี๋ยวไอ้กิ้งกือไส้เดือน
โอ้มารอบนี้เดือนที่4หัวออกแดงละ
แดงแล้ว
เออแดง
พอเดือนที่3ตอนมาดูตอนนั้นหัวยังออกเหลืองอยู่เนาะ
ต้องเพิ่งเหลืองๆเรื่อยๆไง ตอนนี้สีก็จะเข้มขึ้นเลย
เข้มขึ้นแล้ว
โอ้โอ้จะคุยหมดไหว โอ้พอ
เอาอันอื่นมั้ง
มันทำ
เอา ไอ้บักอาบหมด
50-60 เซนแต่ละหัว
ฮะ
แต่ปีการถขุดไง
เอามือขุดคนขุด นี่มีหัวสั้น
เดี๋ยวแขกขุดมันปีนี้จะสะดุ้ง พอเห็นหัวมันแล้ว
ที่นี่ไม่มี
โอ้ยพวกรับจ้างมันชอบดิงัดเป็นตันโอ้โห
หนีเนี่ย ขาดไม่ตามนี่เนี่ย
เอออีไหลมันขาดมันไม่ตามให้เรา
ไม่ตาม เราต้องตามของเราเอง
แกฟันน่ะ นะล้างก่อนเอาขวดเยอะๆเจ็ดละ
โอ้ย
พี่ใจง่วงแล้วโอ้โหดูนะพี่ใจ
ทำไมเห็นหัวมันเขาแล้วอิจฉา
โอ้ย ไปคุยดูแกบ้างไอ้ที่โอ๊ตเมื่อก่อนไม่ชอบคุยเด้อพูดนะ
พอเห็นของเราเขาเป็นไง
เขาก็อยากคุยดูมั่ง
เดือน4 ครับ
พอ โอ้เอาแค่นี้เนี่ย
นี่สุดแค่นี้ไง
สุดก็สุดไปจ้ะ
ไปเดี๋ยวกูกลับก่อนเด้อ
เอ๊ะไม่เอายาดิ
รอดูผลงานไง
โอ้ย อยาก จะดูของเขาอะไร
เนี่ยดูของเขาอ่ะ กลับไงเดี๋ยวพักพ้องไว้เดี๋ยวผมขี่มอเตอร์ไซค์ผมไป ผมก็จะกลับเลยเนี่ย
วันนี้เนาะ
โอ้มันแรงมาก
เดือนที่แล้วมาดู
ดีจริง
มันยังไม่เท่านี้เนี่ย
เนี่ย
อีกเดือนนึงก็โตไวเหมือนกันนะเนี่ย
มันก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ
นี่เนี่ยมันคุยตรงเยอะแยะเนี่ย
มันจะ คุยไม่ไหวดิ
เออ
ไม่คุยตามหัวนี่หน่อย ใส่โค้งมาติดถนนแล้วใส่โค้งมา
อ๋อ นั่นนะ
ยังไม่สุดเลยนี่
ยัง
เริ่มมาเลย
มันไปของมันเรื่อยแหละ
ใส่โค้งไงเนี่ยเริ่มใส่โค้งไงมันติดถนนเนี่ย
มันธรรมดาอันนี้มันไม่ยาวไง
ถ้ามันข้ามถนนได้มันคงจะข้ามไปแล้วเนี่ย
นี่ยังไม่สุดแค่นี้เนี่ยเนาะ
เออ
ดูเหอะ
อัน
นี่ฮะมันสร้างแป้งแล้วว่าพี่ใจ
นี้ ที่ต้นนี้มัน
ขี่วันนี้กันเนี่ย
เริ่มแล้ว
ที่คุย
อีกคนนี้ขยายใหญ่อะ
พระเอกคุยแต่
ฮะ
มันก็จะเริ่มขยายใหญ่อะ
ก่อนนู้นเนาะ ตั้งแต่ที่น้อยมาด้วยเนี่ยต้นเนี้ย
เนาะ
ลองคุยดูสิ ไม่ได้ดูนานเลย
ลองดูยามันเนี่ย เป็น
ลึกตัวนี้ทิ่มลง
พอได้ใส่ใช่ไหม
เออ มันทิ่มลงไงเดี๋ยวอีกตัว
ติดแค่นี้
ทิ่มลง
ที่มันมาทางนี้ก็มี
หมดแล้วมันยาว
มันได้ยาวหัวยาวขนาดนี้ก็พอใจให้เนาะ ต้องมากมายแล้ว ต้นทั้ง4-5 หัวขนาดนี้เนาะขนาดแขนเนี่ย
เหนียวด้วยดึงไม่ค่อยจะออกเลย
ได้ทุกต้นใช่ไหม
ต้องฟัน
หาทุกต้นนะเนาะ
ข้างหน้าด้วยบัง
นี่ก็มี
ว่าหัวแก่ละ
กายไม่ใช่อย่างเงี้ย
โอ้มันแตกมายังไงเนี่ย
หวานเจ๊แค่นี้
โอ้
มันมายังไง
ไม่เคยแล้วพี่กายไม่เคยนะ
เออมันแตกก็เอก
งั้นสมาไม่เคย
ฮะ
มันแตก
ไอ้รากที่มันขึ้นขนนะมันเดี๋ยวมันก็ถ้านั้นมันก็แตกหัวออกไปอีกนะ
แค่ว่าเคยแค่ไม่มา
เนี่ยมันเป็นหัวแตกแขนงออกมาเนี่ย
มาดิ
ก็ใช่ไง
หัวเนี่ย
ต้องมา
เคยกันอีก
แตกแขนงเข้าไปอีก
สวนกันเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยว หัวสวนกัน
เนี่ยมันยังไม่สุดไง
ยังไม่สุดแล้วมันแตกลูกขึ้นมาอีก
โอ้โหดูพี่ใจดูนี่
แสดงมาหัวมันก็เพิ่มขึ้นอีก
เนี่ย
มันแตก ติ่งขึ้นมาแล้วมันเป็นหัวได้อีก
อืม
โอ้โหเนี่ยไอที่เป็นติ่งเนี่ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวจะเป็นหัวอีกนั่นเนี่ย
ยังใหญ่
มันเป็นหัวเนี่ย
หัวนั่นนะ
โอ้ยมันแดงไฟกัด
แหมดินคุยง่ายเนาะ
อืม อืม
เนี่ยเอาคุยแค่นี้ก็เอาเถอะ
เจ็บมือ
แค่ฝั่งเดียว
ฝั่งเดียวไง เนี่ยมันแตกออกมาอีกไง
แหมถ้าถกต้นขึ้นมาได้เนาะ
อืม
เป็นพวง
โอ้
ถ้าถอนน่ะ
ตกยากนะเนี่ย เพราะว่ามันไม่ใช่นั่นนะ มันรอบอ่ะ
ต้นเล็กต้นน้อยแตกหมด
ยังหมด
อ๋อแล้วคุยกบมาแล้ว
4 เดือน4 เดือน แม่แล้วมันเทศเราเป็นไงหัวใหญ่มั่งยัง
ทำดีก้อยเนาะ
<laughs> นู้นตรงนู้นนะที่คุยดู
เออหัวยังใหญ่ยังยาว
มันเทศ
โอ้แต่จิมห่างอย่างนี้พี่ใจแกว่าถึงไหนถึงไหนอย่างนี้เนาะ
นี่มันตายมันบางๆเบิงก็ดูจึงเอามันเทศมาจิ้มไง
เขาแต่รอบหน้าต้องเว้นให้ห่างกว่านี้
แรงๆลง
บอกแล้วห่างห่างนี่ก็บอกที
นี่สมมติว่าถ้าออก สับวางต้นนะเอาออกวางละต้นละต้นเนี่ยโอ้โห
งัดไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
ต้องใหญ่มันต้องใหญ่กว่านี้แน่นะ
นี่หัวเกยกันเป็นไอ้ ขนมตีเกียวเลยอ่ะ
มันสวนหัวมันสวนกัน
นี่ขนาดแถบเดียวเนี่ยนะพี่ใจนะ มันมีทั้ง4แถบ
มันก็รอบต้นมัน